กิจกรรมของเรามาเด็ดยอดผัก watercress
บอ
อ่าผัก watercress เป็นผัก พุ่มเล็กๆนะคะ มีประโยชน์รสชาติก็ไม่เผ็ดไม่ขมเด็ก
ถ้าตอนนี้เคสเอาไปใส่ไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวก็ได้แล้วก็ผัดกะเพราแล้ว
อ๋อ เหรอ
ก็
ใช่
มาม่าก็ได้ต้มมาม่า
เคยกินเหรอ เออ ใช่ใช่ต้มใส่มาม่าก็ได้นะคะ
แล้วก็ ข้าวต้ม
อ่าใส่ข้าวต้มก็ได้ จะมีประโยชน์มากเลย
แล้วก็ใส่ปลาได้
ใช่ watercress เป็นผักที่
ใส่ต้มหมูก็ได้
ปลูกง่าย มันปลูกง่ายนะคะ เอาก้านไปเสียบไปชำก็ติดแล้ว
หนูจะไปให้แม่หนู
นี่เหรอครู
อ่าเอาไปปลูกที่บ้านได้ค่ะ วันนี้ครูพานักเรียนทำเนี่ย
เมียวเมียวเมียว
ตัวที่เอาหัวปะ
เพื่อที่เราจะ ได้ฝึก
เนี่ยเอาหัวปะ
ได้ฝึกอะไร ฝึกกล้ามเนื้อมือให้มือมันแข็งแรงนะคะ
ครับ
ถ้ามือแข็งแรงเนี่ยก็จะเขียนหนังสือได้เก่ง บังคับเส้นดินสอได้
ครูดู ครูดูของผม
ใช่ใช่
ได้เยอะแล้ว
ใครที่มีแต่นั่งพูดไม่ยอมหยิบไม่ยอมจับอะไรเลย กล้ามเนื้อมือก็จะไม่แข็งแรงนะคะ
ถ้าอ่อนแรงหนูไม่จับอะไรเลยค่ะ
เจอ กล้ามเนื้อมือมันจะอ่อนแรงใช
ค่ะแต่เล่นเลยนั้นค่ะครู่
นะคะ
เออเด็กตั้งทีละ
ค่อยๆเด็ดแล้วก็วางให้เป็นที่เพราะมันคือ
ลายรับอะไร
นี่คือผักที่เราเอาไปทำเป็นอาหารนะคะ ไม่ใช่ของเล่นนะคะ
ไม่จะทำ
อย่า ทำไปทั่วทีปทั่วแดน วางให้เป็นที่เป็นทางครูจัด
ครูครับ
หาที่ใส่แยกให้แล้ว
ที่แม่ผมบอกให้ล้างจานผมก็ล้างนะ
อะไรอ่ะ เอาวะเนี่ย
โอ้
ล้างเป็นด้วยเหรอคะ
เอา เอาที่ละอันนี้เป็นแม่ผม
เด็ดจัดเก็บตามกฎกติกานะคะ
ครูครับจับเด็ด
เลี้ยงไหม
ไม่ค่ะ สังเกตดูเองค่ะ สังเกตดูนะคะ
ครูครับ
ถ้าใบผักมันเหลืองกินได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ ไม่มีรสชาติจะกลายเป็นผักเน่านะคะ ต้องเอาผักที่สดใหม่
เอาแต่ละเรา
เขียว ถ้าผักสดมันก็จะเป็นสีอะไร
ดูดิ ดูดิ
ใครตอบได้ถ้าผักสดสีอะไร
สีเขีย
อ่า
ว
ใช่ค่ะ ผักสดจะเป็นสีเขียวนะคะ